สวัสดีค่ะห้าโมงเช้าค่ะ ไปรับยาเบาหวานมาเนี่ยค่ะแล้วก็มาลดผักเนี่ยค่ะ เหี่ยวเหี่ยวเนาะ เมื่อวานนี้ก็ลดไว้แล้วเช้ามาไม่ได้ลดเนาะ ตื่นสายร้อนมากตื่นสายก็ไปเจาะเลือดอ่ารับยาเบาหวานมาก็มาลดค่ะเปิดน้ำลด ถ้าไม่ลดนี่ตอนเย็นนี่แห้งแบนเต๋ก็เลยมาลดผักก่อนค่ะ นะคะ อันนี้เป็นคาวตองค่ะคาวตอง ดู นี่ที่เขาแตกมาจากที่ว่าเป็นข้อเนาะเป็นข้อเป็นไหลที่อยู่ในดิน ค่ะนี่เห็นไหมแตกมาอ่อนๆแตกมาอ่อนๆอืมเนี่ยค่ะ โซนนี้เป็นแบบนี้ค่ะก็จะเอาไว้แบบนี้แหละข้างล่างก็เป็น ผักชีใบเลื่อยเนาะข้างบนนี่ก็จะเป็นกระถางพวกนี้ผักหวานบ้านคะน้าอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็พึ่งพาอาศัยกันเนาะเขาอยู่ร่วมกันได้ พึ่งพาอาศัยกัน อันนี้เป็นตอค่ะตอที่ป้าบัวปลูกนี่ ลิ้นมังกรแคะกับ นาคราชด่าง <laughs> ตรงนี้มันเวลาฝนตกแนวไอชายคามันจะพุ่งมาถึงพอดีเลยค่ะเนี่ยเนี่ยค่ะ เนี่ย แถบนี้มันจะพุ่งมาถึงเวลาฝนตกแรงๆ ก็เลย ยกขึ้นมาเลยค่ะยกขึ้นไว้นี่ยกขึ้นจาก นี่ ขอบ <laughs> ป้าบัวป้าบัวเห็นอะไรแล้วมันเอ๊ะนึกไปนึกมาก็เอาขึ้นเลยค่ะนี่ คอยดูแลนี่แตกแล้วเห็นไหมคะแตกแล้วลิ้นมังกรแคะ อุ้ยสวย สวยนะคะนี่สวย สวยค่ะดูอีตูอีตูกลางนาอันไหนไม่ดีอันไหนสุขภาพไม่ดีป้าบัวก็ถอนนู่นใส่ปุ๋ยหมัก ถอนใส่ปุ๋ยหมักไปแล้ว ดู เพื่อนที่ไปตรวจเบาหวานเนาะเขา ดักปลาซิวปลาซิว ก็เลยบอกว่าเออถ้าได้ปลาซิวเอามาขายให้ด้วยนะปลาซิวก็โลละสองร้อยนะคะ เคยซื้อเขากินค่ะส่วนหนึ่งเราทอดเนาะทอดให้หลานคลุกแป้งทอดไอ้ส่วนหนึ่งเราก็หมกใส่ในผักอีตูเนี่ยค่ะ อร่อยค่ะ ปลาซิว นี่พาชมบรรยากาศก่อนค่ะ แล้วก็จะไปตากผ้า คุณลุงคุณพ่อบ้านซักผ้าไว้แล้วก็ดูแลหลานไว้ให้ ป้าบัวมาถึงก็นี่ค่ะ มาอุ้ยหลานนี่ก็โอ้ย จะยังจะมาจ้าเอ๋อยู่นอนเลยเนี่ยค่ะ มารดผัก อันนี้ป้าทำคลิปที่ว่า อ่าเอา ใบล่างออกเนาะ ก็เอาออกไม่หมดก็ถอนหญ้าด้วยอะไรด้วยก็ใส่ขี้ไก่ไปแล้วค่ะนี่ใส่ขี้ไก่ไปแล้วค่ะ บำรุงค่ะต้องบำรุงพืชผัก เพราะว่าเราปลูกใส่กระถางเราไม่ได้ปลูกลงดิน ลงพื้นดิน เขาหาอาหารกินเองไม่ได้เนาะถ้าเราเอามาอาหารมาให้เขานี่เขาก็จะงามค่ะนี่ ถ้าเขาไม่งามอุ้ย <laughs> อันนี้มาปลูกใหม่ปลูกใหม่เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะนี่ค่ะ อันนี้นี่เห็นไหม วงล้อใหญ่ เนี่ย มาถ้าช่วงที่หนาวๆน่ะ ไม่ร้อนน่ะ มันก็ สามโมงสี่โมงเราก็เดินตากแดดได้ อันนี้โอ้ยตากแดดไม่ได้หรอกค่ะร้อนมาก ร้อนเสบ เมื่อวานนี้ขับรถไปซื้อกับข้าวให้หลานช่วงสี่โมงเย็นโอ้ยพี่น้องเอ้ย แสบหน้าแสบตาขนาดใส่หมวกกันน็อกแล้วร้อนร้อนร้อนเจ็บร้อนแสบดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ร้อนหรือเป็นยังไงก็อยู่ในร่มก่อน งานไม่เสร็จก็เช้าค่อยทำ ตอน หลังเที่ยงมาเนี่ยมันร้อนค่ะมันร้อนจัดต้องดูแลตัวเองให้ดี เกิดเป็นลม น็อกเสียชีวิตขึ้นมามันจะ ลำบากชีวิตเราเอาคืนไม่ได้ค่ะ นี่ ร้อน ร้อนจริงๆอ้าวพูดไปถอนหญ้าไป ค่ะขอสักหน่อยขอ <laughs> ทำคลิปสักหน่อยแล้วก็จะไปตากผ้า <laughs> นี่ค่ะ มือเนาะมือน้อยๆของเราเนี่ยค่ะหนึ่งสมองสองมือค่ะเนี่ยค่ะถ้าใครขยันปลูกก็ได้กินค่ะ ถ้าไม่ใครไม่ขยันปลูกไม่ใส่ใจก็ไม่ได้กินซื้อเขา ซื้อเขาก็ได้มีตังก็ซื้อได้ค่ะ นี่ไม่มีตังก็ซื้อค่ะแต่ว่าเราปลูกกินเองมันก็ได้กินของที่เรา ปลูกเนาะเราก็รู้เนาะว่าเราใส่อะไรไปบ้าง <laughs> เขาปลูกนี่เขาใส่อะไรไปบ้าง เนี่ยค่ะ นี่เราก็จะได้กินผัก ของเราเอง ด้วยความภูมิใจ ภูมิใจในตัวเอง เนี่ยค่ะ บรรยากาศ ดู พริกหลังจากสงกรานต์ก็มาลดน้ำเนาะลดน้ำใส่ใจ ดูค่ะ โอ้ยโทรศัพท์เป็นอะไรอีกแล้ว มันร้อนมากลวนแล้วค่ะ จ้าป้าก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ